ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก ระยอง เอาได้ ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวอาชีวะทุกคน หนูชื่อน้องยักษ์ค่ะ ปีนี้งานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย น้องยักษ์ได้ทราบข่าวมาว่า อาชีวศึกษาจังหวัดระยองของเราเป็นเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นท่านมาระยองแล้ว ต้องรู้จักระยองนะคะ เดี๋ยวน้องยักษ์จะพาเที่ยว บอกเลยว่าระยองเอาได้ ตามมาเลยค่ะ ที่แรกเกาะเสม็ดถือว่าเป็น signature ของจังหวัดระยองเลยค่ะ มีด้วยกันหลายหาดนะคะ เช่น หาดทรายแก้ว อ่าววงเดือน อ่าวพร้าว อ่าวไผ่ อ่าวนวล อ่าวลุงดำ บอกเลยว่าเกาะเสม็ดเอาได้
Wow!
มาต่อกันที่อ่างเก็บน้ำดอกกาย ที่ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอนิคมพัฒนาและอำเภอปลวกแดง ที่นี่มีทุ่งทานตะวันบานสะพรั่งครอบคลุมพื้นที่กว่า สองหมื่น ไร่เลยทีเดียว และยังมีอ่างเก็บน้ำพื้นที่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่ นอกจากนี้ยังสามารถขึ้นหอเฉลิมพระเกียรติเพื่อชื่นชมวิวได้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกาย ปั่นจักรยานที่สันเขื่อนเบาๆ บอกเลยว่าอ่างเก็บน้ำดอกกาย เอาได้ และที่พลาดไม่ได้คือ เดินตลาดถนนยมจินดา ชุมชนเก่าเมืองระยอง ที่ตลาดถนนยมจินดา ทุกคนสามารถเดินชิม ช็อป ใช้ ด้วยโครงการคนละครึ่งได้เลยนะคะ และอย่าลืมเดินชมพิพิธภัณฑ์เมืองระยอง และสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิมอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคลได้นะคะ บอกเลยว่า ถนนยมจินดา เอาได้ สุดท้าย น้องยักษ์จะพาพี่ๆท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สวนสุภัทราแลนด์ ชมสวนเงาะ สวนทุเรียน สวนมังคุด และทานผลไม้อย่างจุใจแบบบุฟเฟ่ต์กันได้เลยค่ะ หรือพี่ๆจะซื้อกลับบ้านไปฝากคนรักก็ได้นะคะ บอกเลยว่า สวนสุภัทราแลนด์ เอาได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าไปทุกที่เลยใช่ไหมล่ะ มาสัมผัสธรรมชาติและความเป็นท้องถิ่น เมืองแห่งวัฒนธรรม เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ เปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น บอกเลยว่า ระยอง เอาได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมใส่แมสเพื่อการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ บ๊ายบาย